แอฟเคลื่อนไหวหลังแมทเปิดใจ มีความเคลื่อนไหวแอฟโพสต์เพลงสื่อความหมายหลังแมทเปิดใจถึงสงกรานต์ในรายการดัง อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับกับดราม่าที่ส่งให้สาวแมท ภีรนีย์กลายเป็นหญิงยอดฮิตยอดฮอตแห่งปี 2018 หลังจากหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์อดีตภรรยาแอฟ ทักษอร ที่หลังจากแยกทางกันอยู่ผลัดกันเลี้ยงดูลูกสาวตัวน้อยก็ตัดสินใจหย่าขาดกันจนเกิดข้อสงสัยถึงมือที่ 3 ซึ่งก่อนหน้านี้สาวแมทก็ได้ออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกทุกเรื่องที่ผ่านมากลางรายการ Today Show โดยมีต๋อยไตรภพเป็นผู้ดำเนินรายการออกอากาศทางช่อง 3 ไปแล้วนั่นเอง หลังออกรายการครั้งแรกเป็นข่าวแมท ภีรนีย์ก็เจอคำถามเด็ดจากอาต๋อยถามถึงสงกรานต์ว่าเรายังดูแลตัวเองได้ดีไหม คุณแมทก็ได้ตอบว่าดูแลตัวเองได้ดีเหมือนเดิมและยิ่งดูแลตัวเองได้ดีกว่าเดิมเราเป็นคนมั่นคงใช่ไหม เราเป็นคนที่มั่นคงและยังคงมั่นคงจะดูแลที่ปัจจุบันเป็นหลักไม่ได้คิดถึง คนที่เป็นมั่นคงกับปัจจุบันรู้ตัวขณะและไม่เสียดายสิ่งที่ได้ทำไป ส่วนทางด้านแอฟ ทักษอรก็เคลื่อนไหวใน IG ด้วยเช่นกันโดยเธอได้โพสต์แคปชั่นว่าแอฟเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนอยากดูแลลูกที่ดีที่สุด แอฟก็เช่นกันค่ะยิ่งหนูปีโตขึ้นทุกวันแอฟก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ strong มากขึ้นตามไปด้วยโชคดีที่แอฟได้คำแนะนำจากพี่ๆน้องๆในวงการมาตลอดช่วงที่ผ่านมาวิกกี้ก็แนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาด้าให้กับแอฟทั้งช่วยดูแลสุขภาพและบำรุงร่างกายทำให้แอฟแข็งแรงดูแลปีใหม่ได้เต็มที่มากขึ้นยิ่งคุณแม่ที่กำลังอยากเพิ่มน้ำนมแม่แอฟแนะนำเลยค่ะ นี่ครับ มาด้า และคุณแอฟก็ได้โพสต์เพลงนี้ฮะ จากไอจีคุณแอฟที่มีแคปชั่นว่าทางตันเพลงใหม่จากสาวเสียงดีตัวเล็กนิดเดียวไม่รู้เอาพลังมาจากไหน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกันบ้างกับข่าวนี้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากสยามนิวถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงออก คอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆกันได้เลยนะและอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอลาไปกับเพลงนี้เลยละกัน
เพราะว่าฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลอกล่อนมาตั้งนาน
ไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย